เกิดท yeah. hmm. ี yeah. <S <S ่ฟ oh ah. oh okay. ิวใช่มยฟิวเป็นคนจุดไฟนะนักวางพึงสิบสสิพอแล้วเอาไฟแชกมาก่อเนาะฟิวจะใส่พันหน้าไปหาตะบูกับยายลัดไปฟิวฟิวมาทางนี้ฟิวมาทางนี้ตรงนี้นั่งนี่แหละีพี่ิวมาทางนี้

ดีนะมันไม่หนาแค่นนใครเยอะไปใครเยอะไปให้มันไกลเนาะมานั่งบางทีปกีนน,นปีกกีปีีานาน่ีกีกีปกปีกก<อ>็ปปีกีปีกีปีเกีดีกีปีกีปีีปีีก็ปีกีปีกีีกีปีวีีกีปีกกีปี่ีกีปีกีปีกีีปีกีป ไอซุปซ่เบ๊ยังพึังยุดจากไปเรียกป้าไปพ่ฟิวคุนรักมากมายดาดลืมไปเรียกป้าต้องแคมไปเรียกป้ามาอแฟนไม่ใชเข้าใเทื่องลาบลืมอายุยืนพลอดลมปลอดเอาอันนี้มาบังไว้นิอันนี้ไปนี่แฮปปี้เบิร์ดต้อนแก้มันสิเปลวแมวบมากมายแกคนไปอยู่ฝั่งนู้นแหะดีแล้วลูกไปอยู่ฝั่งพี่ฟิว น้องแกไปกอดพอพี่วก้อยังไม่ถึงคนหล่อเแยพี่แกมาร้องเพลงแฮปปีเบิร์ดทุกคนต่อมื่อแปี้เบิร์ดไฟดับหมดแล้วไม่ได้เต๋าแฮปปี้เบิร์ดอย่าลอง เอามันเกิดใครนี่เอาบิวแบบนี้เหรอรับไปก่อนเอาใหม่หนึ่งสองสามโอ้ไม่กินไม่กินน้องเอิ้นก็ปุบมือด้วยเอิ้นปุบมือเอิ้นอย่าเป่าอย่าเป่าอนี่พาดเอาไม่เดี๋ยวเราปะป๊าก่อนอย่าเพิ่งรอปะป๊าก่อน